English with Teacher ตำลึง
Hello students สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้teacher ให้คำใหม่ก็คือคำนี้นะคะอ่านว่า sorry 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 ทุกคนคงจะคุ้นเคยดี spell แล้ว S O R R Y ตัว R สองตัวเราเรียกว่า double R นะคะ double R อ่านว่า sorry sorry ทำไมเราถึงอ่านได้คำว่า sorry มาดูกันนะคะ S R sor sor R E re re sorry sorry ลองออกเสียงให้ไวขึ้น sorry sorry ไวขึ้นอีก sorry sorry ไวขึ้นอีก sorry sorry และ sorry ก็แปลว่า อ่านออกไหมคะ อ่านว่าอะไร ขออ ขอทอโอสอ โทษ รวมเป็น ขอโทษ เวลาเรารู้สึกผิด เราก็จะใช้คำว่า ขอโทษก็คือ sorry Everyone ทุกๆคน open your Cheer Up book เปิดหนังสือ Cheer Up ขึ้นมา Cheer Up book เปิดหนังสือ Cheer Up ขึ้นมา And open on page 16 Open on page 16 เปิดไปหน้า 16 นะคะ 16 16 16 16 Look at the picture ดูที่รูปภาพนะคะ Look at the picture ดูที่รูปภาพนะคะ เห็น a boy ไหมคะ a boy boy เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายเขาเหมือนทำอะไร a girl นะ เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรเด็กผู้หญิงอะเหมือนเขา run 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 วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็มาชนเข้ากับ a girl กรณีนี้ใครผิดคะ คนไหนผิด ก็ต้อง boy สิ boy ผิดแน่นอน วิ่งมาชนแรงขนาดนี้จน book หล่นลงไปเลย หนังสือหล่นลงไปเลย ฉะนั้นคนที่ต้องพูดว่า sorry ก็คือใคร ก็ต้องเป็น boy ใช่ไหมล่ะ วิธีการพูด sorry ก็คือ I am sorry ฉันขอโทษ I A M M M S O double R Y sorry และเมื่อจบประโยคก็อย่าลืมใส่จุดนะคะ จุด full stop เอาไว้จบประโยค เพราะถ้าไม่ใส่แสดงว่าประโยคไม่จบนะคะ ทีนี้ออกเสียงพร้อมกัน I am sorry. I am sorry. ฉันขอโทษ หรืออีกประโยคหนึ่งนะคะ อ่านว่า I'm sorry. I apostrophe นะคะ แล้วก็ M อ่านพร้อมกันว่า I'm I'm S O double R Y sorry จบประโยคใส่ full stop จุด full stop อ่านพร้อมกัน I'm sorry. I'm sorry. ประโยคนี้ก็แปลว่าฉันขอโทษเหมือนกัน เอ้า ทำไมความหมายเหมือนกันล่ะ teacher ก็เพราะว่ามันคือประโยคเดียวกันนั่นเอง เพียงแต่ท่อนบนนี้ก็คือ I am sorry คือประโยคแบบเต็ม และข้างล่างก็คือ I'm sorry. I'm sorry คือประโยคแบบย่อ นั่นเอง จะพูดว่า I am sorry หรือจะพูดว่า I'm sorry อันไหนก็ได้ก็แปลว่า ฉันขอโทษเหมือนกันจ้า อ่ะ กลับมาดูที่หนังสือนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเกิดการทำผิดแล้ว เด็กผู้ชายก็เลยพูดว่า
I'm sorry. I'm sorry. ผมขอโทษนะครับ
และที่ teacher ตำลึงให้เคล็ดลับนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเขาขอโทษด้วยจริงใจด้วยใจจริง และเราก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่มากอะไร เราก็พูดไปเลยว่า
It's okay. It's okay. ไม่เป็นไรจ้า
It's okay. พูดพร้อมกันสิคะ It's okay. เราต้องรู้จักให้อภัยนะคะ เมื่อเขาพูดว่า it's okay ก็แปลว่า ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรจ้า และทีนี้มาดูนะคะ ตรงข้อสังเกต ดูกรอบข้างล่างนะคะ แล้วอ่านพร้อมกันเลย อ่านไปพร้อมกับ teacher ตำลึงดูซิว่านักเรียนอ่านเก่งแค่ไหน ข้อสังเกต ในการกล่าวคำขอโทษ เราควรพูดว่า I'm sorry ซึ่งมีความหมายว่า ขอโทษ โดยจะใช้พูดเมื่อเราได้ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน เห็นไหมคะ เมื่อเราทำความผิดเราก็พูดไปเลยว่า I am sorry หรือ I'm sorry หรือเมื่อใครมาขอโทษเราแล้วเราก็พูดไปเลยว่า It is okay หรือ It's okay ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรครับ It's okay. Open next page เปิดไปหน้าถัดไปเลยค่ะเห็นไหม เห็นในหนังสือของตัวเองไหม เขาให้อ่านว่าอะไรโจทย์บอกว่า ระบายสีภาพให้สวยงาม อ่านทันไหม ระบายสีภาพให้สวยงาม ไม่น่ายากเลยใช่ไหมคะ แค่ระบายสีเอง ทีนี้มาดูข้างล่างค่ะ แบบฝึกหัดที่ 12 เขาบอกว่าอะไรอ่านพร้อมกัน อ่านประโยคขวามือ แล้วดูภาพที่มีความหมายตรงกัน จากนั้นให้ลากเส้นโยงจากประโยคไปยังภาพให้ถูกต้อง โจทย์บอกว่าอะไรคะ โจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยไปอ่านภาษาอังกฤษที่ขวามือ แล้วโยงเส้นไปหารูปภาพที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องใช่ไหม เดี๋ยว teacher ตำลึงพาทำเลยแล้วกันนะคะ แค่ 4 ข้อนี้สบายสบาย มาทำกันเลย Look at A ดูข้อ A นะคะ อ่านตาม teacher เลยนะ I'm Joe. I'm Joe แปลว่า ฉันคือโจ One more time อ่านพร้อมกัน I'm Joe. ฉันคือโจ ข้อไหนน่าจะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำตัวคะ ลองคิดสิ เฉลยแล้วนะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ number 2 ข้อที่ 2 โยงเส้นไปหาข้อที่ 2 เลยค่ะ โยง A ไปหา number 2 ใครตอบถูกมั่งยกมือขึ้น มาทำข้อต่อไปเลยนะคะ มาดูข้อ B กันดีกว่านะคะ อ่านตามที่ฉันตำลึงเลย This is Jack. This is Jack แปลว่า นี่คือแจ็ค แสดงว่าเหมือนเขากำลัง present กำลังเสนอเพื่อนให้รู้จักว่านี่คือแจ็คนะ คนเนี้ยชื่อแจ็คนะ ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นข้อไหน ตอนนี้เหลือข้ออะไรบ้าง เหลือ number 1 3 and 4 เหลือข้อ 1 ข้อ 3 และข้อ 4 ที่ยังไม่มีใครจับจองใช่ไหม ข้อไหนนะที่เป็น This is Jack นี่คือแจ็คนะ อ้าว ให้เวลา เฉลยก็คือ This is Jack ภาพที่ถูกต้องคือ number 1 ภาพที่ 1 นั่นเองนะคะ ภาพที่ 1 นี่ไง นี่คือแจ็คนะกำลังโชว์ให้เพื่อนดูนะคะว่านี่คือแจ็คนะจ๊ะ นี่เป็นเพื่อนใหม่ของเรานะจ๊ะ นี่คือแจ็คครับผม อ่ะ โยงไปเลยค่ะ โยงจาก B ไปหาข้อที่ 1 เลยจ้า อ้าว โยง อ้าว ทีนี้ข้อต่อไปหวังว่าทุกคนจะอ่านออกนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร Number C อ่านว่า I'm sorry แปลว่าอะไร ฉันขอโทษ ข้อไหนน่าจะเป็น I'm sorry อ้าว คิดสิคิดให้เวลาคิดเลยจ้า เฉลยที่ถูกต้องก็คือ number 4 number 4 ข้อที่ 4 เห็นไหมเป็นภาพที่เหมือนกำลังทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ เหมือนจะเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม ใช่แล้ว ฉะนั้นจะต้องมีคนพูดว่า I'm sorry ข้อ 4 จ้า อ้าวโยงเลย และข้อสุดท้ายก็คือ D ข้อ D นะคะ อ่านว่าอะไร คำนี้ก็เรียนไปแล้วอ่านว่า thank you thank you thank you แปลว่าอะไรคะ thank you แปลว่า ขอบคุณ คิดว่าข้อไหนน่าจะเป็นขอบคุณนะ เหลือข้อสุดท้ายแล้วไม่น่ายากเลยนะ น่าจะเป็นภาพไหนนะ อ้าว ให้เวลาจ้า เฉลยจ้าเฉลย ข้อสุดท้ายที่แสนจะง่ายง่ายง่ายเพราะมันเหลืออันเดียวแล้วก็คือ number 3 นั่นเอง Thank you ก็คือ number 3 ทำไมถึงเป็น number 3 ล่ะ เพราะว่าเหมือนผู้ใหญ่กำลังจะให้ของเด็ก เด็กก็ต้องพูดว่า Thank you ขอบคุณครับ นี่เอง อ้าวโยงเลย เย่เสร็จแล้ว เตรียมส่งงานจ้า ก่อนจะส่งงานระบายสีให้เรียบร้อยด้วยนะคะ Thank you ขอบคุณทุกๆคนนะคะ See you again next time. Goodbye.